สวัสดีครับวันนี้พวกผมเฟิร์สคุง Channel วันนี้เราอยู่ในเกม My Boy นะฮะ อันนี้ นี่ครับผมมีสามเกมมาให้เพื่อนนะฮะให้เพื่อนได้เล่นกันนะนี่ครับ โอ้ยแป๊บนึงนะ อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อใช่ด้วยฮะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่สำหรับคนที่เคยเล่นกันแล้วนะเป็นเกมเกมตลับนะครับเข้ามาอยู่ใน My Boy ตั้ง นานพอสมควรแล้วนะ ผมมี save ไหมเนี่ยไม่มี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันใหม่เลยนะ อ๋อมัน ให้ อุ๊ย ให้ทำอะไรฆ่าเหรอ จำไม่ได้แล้ว อะไรอ่ะ โอ้ไม่อ่าน สงสัยขึ้นรถอ๋อขึ้นรถ ขึ้นรถกด L นะครับ อ๋อรถไปข้างหน้ากด A โอ้ อา อา โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ยรถ คุมยากจริงเลยโอ้ชน รถเราแข็งแรงนะชนใครก็ไม่ โอ้ยรถคว่ำเลย อืมรถอย่างซิ่ง โอ้ ถอยต่อยต่อยอ้าว วิ่งเงิน มันเน่ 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 bye bye guys แง่ แน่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 โอ้เลี้ยวแล้ว เราต้องไปจุดสีชมพูนะถ้าไม่ผิดนะ โอ้โหรถ ขับโคตรยาก รถจี้อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ชน ตายตายตายแอบถอย นี่ถ้าไม่ใช่ นี่ถ้าไม่ใช่เทนทำไม่ได้ โอ้ มันให้เราไปไหนเนี่ย สงสัยต้องไปเจสีชมพู เออ เลี้ยวแม่แม่ บอกเลยขับโคตรยาก โอ้รถเหมือนจะมีควันขึ้น แป๊บ เปลี่ยนรถแป๊บ โอ้ยติดดาวด้วยอ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ โอ้ย ขับแล้วเนี่ยขับโคตรยากเลย โอ้ชนโอ้ยโอ้ โอ้ ไปไกล โอ้ย เลี้ยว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 โอ้ยไม่ใช่ผิดทาง เลี้ยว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 ผิดผิดผิดโว้ โอ้ยเลยเลยเลย อ่าเลี้ยวขวา จึ๊บอ่า แมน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  เย่ mission complete โอเคนะครับแล้วก็จบแล้วครับเกมแรกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวออกไงวะ อ่านี่ไง เฮ้ย กูออกอย่างนี้เลย ออกเอ่ย ออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้ เกมแรกนะเป็นเกม จี ที เอ นะครับต่อไปเป็นเกมที่สองนะ อ่านเป็นเท่าไหร่เนี่ยโอเค เกมสองเกม อืม มาริโอนะ เพิ่งโหลดมาเหมือนกันนะ multiplayer ยังไง มี multiplayer ด้วย single player แล้วกัน อ่า เอา เอาแข่งอย่างนี้สิ ร้อยห้าสิบเลย ตัวอะไรเด้ เรา original อยู่แล้ว speed speed เราต้องเอา เราเอาเห็ดน้อยแล้วกัน เอาด้านไหนเด้ เออเอาด่านนี้แล้วกัน อ๋อ ไม่ต้องอยู่คนสุดท้ายตลอดเลยวะเนี่ย โอ้ไปโอ้ โอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ยออกเส้นทาง เล่นโคตรยากบอกเลย โอ้ยนี่มันเลี้ยวหรือมึงทำอะไรวะเนี่ย เออไปไปไป เออ ดาว ดาวทำอะไร ดาว โอ้ <coughs> ย ขอโทษภัยฮะ ดาวมันทำอะไร ดาวทำอะไรได้ บอกหน่อย อ่าชน ดาวอีกแล้ว ดาวอีกทำอะไรได้ โอ้ ชนได้เหรอ โอ้ ชนได้เยี่ยม โอ้ย โอ้ โอ้ย ดาวอีกแล้ว ชน ชน อ่า ชน โอ้ ไม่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 ให้แซง ไม่ให้แซง ไม่ โอ้ย เลี้ยวโคตรยาก บอกเลย งานนี้เลี้ยวโคตรยาก โอ้ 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 ดาวอีกแล้ว โอ้ ใช้ของกดตัว L นะ โอ้ ที่เท่าไหร่วะนี่ เย้ ที่สาม เอ โอเค โอ้ มีอีกแล้วเหรอ เออ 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 ไป โอ้ โอ้ เอ้า โห มองยากจริงๆเลย เออ เอา เอา โอ้ มีปูด้วย โอ้ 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 ชน นี่นะ ยิงไป วิ่งโก้บ้านพ่อ โอ้ โอ้ กระโดด ไอ้ลิงอย่า เอ้าโห มันแย่งของไปหมดเลยเว้ย โห เกมนี้ตายอย่างมัว โอ้ย เล่นโคตรยาก กอง โอ้ย เฮวิโก้ โอ้ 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 ไม่ ไม่ยอม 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 อ้าว หลบกันหมด หมายความว่าไง ดาวแล้ว อืม ชน โอ้ย ทำไมกูออก โอ้ my goodness ที่สี่ โอ้ ชน อยู่ไหนกัน ไป ไป เพลงไคเซอร์ เออ อ่า ไม่ยอม อืม ที่สามอีกแล้ว เออเย่ เอาล่ะ พอก่อนแล้วกัน เกมที่สามนะ เป็นเกม เคอร์บี้ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ นี่ไง เคอร์บี้ ไอ้เกมโปรดผมเลย ภาพดีกว่าเยอะ ผมจะ เล่นมินิเกมเอาแล้วกันนะ นี่โตขึ้นนะ มาแล้ว โอ้ยทำไมคนอื่นเขาไปกันนะ ไม่คนอื่นไปไหนหมดไม่ อย่าทิ้งฉันไว้กลางทางไม่ไม่ไม่ มันเล่นยังไงวะเนี่ยอ้าว อ้าวมันเล่นยังไง อยู่ที่โหลเลย เอาสิครับรออะไร อืมอันนี้อะไรเนี่ย ทุบดิน โอ้โห กดโอ้ยอุ๊บโอ้สีขาวเยี่ยมอ่ะ เย่ ว้า ลงไปลงไปไปอีกไปอีกอย่าเพิ่งเออ อะไรเว้ โคตรเซ็ง ที่สี่เลย ที่สี่อีกแล้ว ออก แหมกินหาเรื่องกินขอให้บอกผม เซ็ตตู้ อ้าวอ้าวแย่ง แล้วก็เอ้ยอ้าวอด ของก็ กด เอ้ยโอ้ เกือบ โอ้ย จบจบ ไม่ ออกออกพอพอพอ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe สำหรับใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับ